วันนี้เราจะมาชม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมทุ่งนาโมเดล
นี่นี่อ่ะ
นี่
เยี่ยมมาก
ตะลวยปล่อยน้ำลงแล้ว เริ่มปลูกผักพาย
พวกนี้ลูกแค่ซอยนี่ แม่แม่นี่นะ
ปลูกต้นกล้วย มีต้นกล้วยตอนนี้ นี่
คุณยังไม่เห็นแม่
มีสะพานและ ไอเฟลนำเที่ยว
เอากุ้งบ่ลงที่ละหนุ่มบ่
บ่ได้
ว่ายังไงครับบอพูดว่าพูดเรื่อง เนี่ย เนี่ย อยู่ ที่นั่นลองหาโมโหเอาลูกตรงไหน
นี่ครับ มันลึก
ลูกพูดแย่งบอกว่าตรงยังลงนี่หนึ่งสอง
เอาตัวนี้ก็บ่ได้อันนี้ ตัวนี้บ่ได้แทงหูบ่พ่อ
เขาไม่ให้เชื่อมกันแล้ว
แล้วมันจะ
ชม
แม่
เขาก็บ่ให้เชื่อม
โอ้นี่นี่ร่องนี่
แม่
ร่องนี่ปล่อยปลาเข็ง
เขาก็บ่ให้เชื่อม
เนี่ย ถ่ายคลิปคุณยังมีเลย
ครับผม
ไปหาคุณด้วยปะ
นี่ไปดูตะลวย ตะลวยปลูกขนุนอยู่ครับ
ช่วยจะขาจะพามันเหลือบ่เมีย
มีต้นเขานะ
เป็นเขาว่าดูเดี๋ยวก่อนเขาไปเด้อ
ฮะ ต้นเขาผักพาย มีบัว
เชื่อมกันบ่ได้
เพิ่งเริ่มปลูก ตะไคร้
ปลูกเกะปลูกแกงว่าน
เงาตะไคร้ ปลูกกล้วย
ไอ้นั่นน่ะก็โต
โอ้ยอย่าไปเฮ็ด
เฮ้ย
ขนุน
ตัวนี้ตัวนี้น่ะก็โตแล้วเหรอ โอ้โห กัด
เดี๋ยวมาเริ่มลง
มันไหน แม่ที่มันไหนบ่ แม่จังที่มันไหนล่ะ
ครับหมุนอ่ะหมุนเออ มานี่มานี่ มานี่จะหมุนให้
ไม่หนาอะไรปูข้าง
น้ำเอาไว้หดผัก มีบักม่วง มะม่วงต้นนี้เป็นดอก
แกมันล่ะ
ต้นนี้มีลูกนะ มะม่วงต้นนี้มีลูก มีสองลูกสามลูกเหี่ยวเหี่ยว จะเอ๋
จะแอะครับ
<laughs> กองฝุ่น มันจะเป็นทุ่งนาโมเดล ในพื้นที่หนึ่งไร่ ลูกออด ลูกออดกำลังเป็นตัวเล็กๆ เป็นลูกออดรุ่นแรก ตื้อตื้อตื้อหวก ชมสวนหลังบ้าน ตรงนี้มีขอกไก่ อยู่แบบบ้านนอก หลังบ้านก็จะเศษเยอะหน่อย ไก่เต็มตะกร้าแล้ว ไก่พันไข่นะคะ นี่ ไข่ไก่เฮาเต็มตะกร้าแล้ว ไก่น้อยๆ